ขนลุก เผยหมอดูดัง บาบาวันก้า ทำนายปี 64 มังกรกำลังยึดครองมนุษยชาติ เปิดคำทำนายในปี 2564 ของแม่เฒ่าหมอดูตาบอดสุดแม่น ชาวบัลแกเรีย บาบาวันก้า ซึ่งล่วงลับไปแล้ว ทำให้ชาวโลกต้องขนลุก เพราะนอกจากจะทำนายชะตาโลกในปี 2564 ไว้ล่วงหน้าว่า โลกจะเกิดกลียุค ภัยพิบัติครั้งใหญ่ และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน จะถูกลอบสังหาร วงการแพทย์จะคิดค้นวิธีรักษามะเร็งได้แล้ว แม่เฒ่าบาบาวันก้ายังทำนายไว้ว่า มังกรกำลังยึดครองมนุษยชาติ ในปีคริสตศักราช 2021 หรือปีพ.ศ. 2564 อีกด้วย บาบาวันก้า ซึ่งรู้จักกันดีในฉายา นอตราดามุส แห่งบอลข่าน ได้เสียชีวิตตั้งแต่ปีพ.ศ. 2539 ด้วยวัย 75 ปี แต่ก็เชื่อกันว่าแม่เฒ่าหมอดูถึงแม้จะตาบอด แต่ก็มีตาที่สอง มีความสามารถพิเศษในการมองเห็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ที่ต้องทึ่งคือ มีหลายเหตุการณ์ที่หมอดูบาบาวันก้าได้ทำนายทายทักไว้อย่างแม่นยำ ก่อนจะลาโลกเมื่อ 24 ปีก่อน รวมทั้งเหตุการณ์ในสหรัฐ กลุ่มผู้ก่อการร้ายขับเครื่องบินพุ่งชนตึกเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ในนครนิวยอร์กเมื่อปี 2544 สำหรับปี 2564 แม่เฒ่าหมอดูบาบาวันก้าได้ทำนายไว้ว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะป่วยด้วยโรคลึกลับในปี 2563 ซึ่งทำเอาคนฮือฮา เพราะประธานาธิบดีทรัมป์เป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อโควิด-19 ที่แพร่ระบาดใหญ่ทั่วโลกในปีนี้ ส่วนมังกรจะยึดครองมนุษยชาติในปี 2564 คืออะไร คงชวนให้คิดกันต่อไป เพราะวิกฤตที่ชาวโลกเผชิญมาตลอดปี 2563 และจะยาวนานต่อเนื่องไปถึงปี 2564 อย่างแน่นอน คือเชื้อโควิด-19 ที่ระบาดใหญ่จากเมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ยของจีน ที่มียอดสะสมผู้ติดเชื้อจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2564 ยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั่วโลกล่าสุดอยู่ที่ 86,102,071 คน เสียชีวิตสะสมทั่วโลกอยู่ที่ 1,860,427 ล้านศพ ขณะที่ยอดสะสมผู้ติดเชื้อในประเทศไทยล่าสุดอยู่ที่ 8,966 คน เสียชีวิตแล้ว 65 คน